เกม Dummy Nation ใน Play Store นะครับ ทุกคนสามารถไปโหลดเล่นได้ใน Play Store นะครับ ถ้าเกิดทุกคนอยากดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เปิดมาก็จะมี Single Player กับ Multiplayer แล้วก็จะมี Option Leaderboard Custom Exit นะครับ ซึ่ง Single Player ก็คือเล่นแบบโหมดแบบปกตินะครับ นี่นะครับกด Play ไป โอเค แล้วโฆษณาก็มาเลยนะครับตัวนี้เราตัดมาที่ตอนเข้าหน้านะครับ มันก็จะถามว่า choose your country นะครับ ให้เลือกประเทศของคุณนะครับ จะเลือกเป็นอะไรได้ก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ไทยแลนด์นะครับ นี่นะแล้วก็กด confirm ตรงนี้ไปเลยนะครับ มา นี่นะครับ เราตอนนี้เราเป็นประเทศไทยแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ budget ก็คือเหมือนจะเป็นเศรษฐกิจหรือไงเนี่ยครับ นี่นะครับ เศรษฐกิจ อันนี้น่าจะเป็นพวกเรื่องอาวุธ อันนี้น่าจะเป็นพวกอาหารนะครับ ก็กดอัพไปแบบนี้นะก็กดอัพไปเรื่อยๆนะครับ กดนะครับนะครับโอเคครับ ต่อไป ranking ก็คืออันดับนะครับ ก็จะมีหลายประเทศเลยนะครับ
เอลวิส แอนด์เจมส์ดีน
อ่า สมมุติว่าผมจะยึดประเทศสักประเทศหนึ่งนะครับ วิธีทำให้วิธียึดประเทศเร็วขึ้นนะครับ ให้ไปปรับตรงนี้นะครับ นี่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 แล้วก็เร่งเลื่อนเลยนะครับปึ๊บ พอปึ๊บมันจะเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับมันก็จะเร็วขึ้น อ่ะวันนี้จะมาสอนยึดประเทศนะครับ อย่างเช่น ลาวนะ ผมจะยึดลาวนะ ก็กด attack ไปเลยนะ กด attack แล้วก็กดที่ประเทศ แล้วก็กดที่ลาวนะครับ มาตุ๊บ นี่นะครับ มันจะเร็วขึ้นนะครับ นี่ มันจะตีไปเองนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แค่เอะแล้วก็แค่รอนะครับ นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้สามารถยึดลาวได้แล้ว สมมติว่ากองทำหารหมดนะครับ เราก็จะกดเพิ่มอีกนะครับ กดเพิ่มอีกนะครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่คือตัวอย่างในการยึดประเทศนะครับ อ่า ต่อไป เราจะมาดู เราจะมาดูอันนี้กันนะ จะมาดูนี่นะครับ multiplayer ต้องใช้ห้าร้อยเหรียญในการเล่น เพราะว่ามันเล่นครั้งหนึ่งจะเพิ่มราคาไปเรื่อยๆนะครับ เล่นครั้งหนึ่งจะเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆนะครับ นะ เดี๋ยวผมขออาจจะไม่ขอเข้า multiplayer นะครับ เพราะมันจะคล้ายๆ single player แต่อาจจะเล่นยากกว่านะ ต่อไป option นะครับ option ก็แค่มันก็คือคล้ายๆ setting นะครับคุณผู้ชม นี่เราสามารถปรับภาษาเป็นมีสเปน จีน รัสเซีย ตุรกี เยอรมัน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น ตุรกีนะครับ อ่า ต่อไป leaderboard ก็คือ อันดับนะครับ custom นะ custom เนี่ยผมจะชอบเล่น custom นะครับ เพราะว่า กด play เข้าไปนะครับ โอเค โฆษณาอีกแล้ว อันก็ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเลือกประเทศนะครับ custom เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถปรับอะไรก็ได้เลยนะครับ ประเทศที่เราจะเลือกนะครับ ก็คือสามารถปรับอะไรก็ได้เลยครับ อย่างเช่นไทยแลนด์ที่ผมเลือกไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ สามารถปรับเศรษฐกิจ จี ดี พี นะครับ ให้มันแบบเยอะๆเลยนะครับ มีห้าสิบล้าน ปรับประชากรไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับ ปรับเยอะๆเลยกำลังทหารเต็มๆให้หมดนะครับ นะ แล้วก็กด confirm ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาเหมือนเดิมนะครับ ปุ้ม พอผมเร่งเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะยึดประเทศนะครับ อ่า สมมุติว่า ตอนนี้กองกำลังของผมกองกำลังทหารของผมตัวเนี้ย ไม่จำกัดเลย เอ้ย แบบมันเยอะมาก คือแบบเยอะเยอะเยอะแบบ จะเรียกไม่ใช่จำกัดนะ ผมจะเรียกว่ามันไม่จำกัดอะ เออ เพราะว่ามันเยอะจนแบบ เยอะมากอะ เออ หลักเลขเยอะนะ อ่ะ สมมติว่าผมยึดยึด เอ่อ พม่า เออ พม่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะยึดได้สบายแหละ เราไม่ต้องห่วงกองทหารของเรานะครับ ว่าจะหมดหรืออะไร เพราะว่าพม่า เพราะว่าบัตร เพราะว่าไม่มีประเทศไหนที่มีกองทหารเท่าพวกผมเลยนะ ดูนี่ครับ มีแค่มากสุดก็แค่สองร้อยสามสิบล้านเอง ก็น้อยนะครับ นี่ครับยึดพม่าได้สบายเลยนะครับ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้ดินแดนเยอะขึ้นนี่นะ เราไม่ต้องห่วงเลยนะ
ฉันก่อน แล้วก็ทานข้าวก่อน
นี่ เสร็จ นี่นะครับ อ่า งั้นเดี๋ยว พอผมยึดพม่าเสร็จนะ ผมจะยึดประเทศโหดๆนะ อย่างเช่น อ่า อินเดีย อินเดีย ผมจะยึดให้ดูนะ เราไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ เราก็จะ นี่นะ ยึดอินเดียยังได้เลย ถ้าผมยึดอินเดียได้ก็ไม่ต้องเป็นเรื่องห่วงแล้ว นี่นะ แนะนำถ้าเกิดทุกคนเป็นผู้เล่นใหม่ให้แนะนำไปเล่นแบบ custom นะ นี่นะ อ่า ผมขอไม่ยึดทั้งประเทศนะ มันนาน ผมขี้เกียจเพิ่มเวลา อ่า งั้นเราจะออกเลย กดออกนะ โอเค ต่อไปคือ exit ก็คือออกเกมนะครับ งั้นขอคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย